Autobots, transform and roll out!
Transformers Devastation เกมแอคชั่น Hack and Slash ของค่าย Platinum Game ที่มีผลงานโดดเด่นอย่าง Bayonetta แม่มดสาวสุดเซ็กซี่ที่ใช้นิ้วกลางสตาร์ทมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็น Nier Automata ที่ผมยังไม่เคยเล่น และที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่าง Metal Gear Rising เรื่องราวเกี่ยวกับแมกกาตอนที่พยายามทำให้โลกกลายเป็นไซโบตอน โดยเราต้องไปหยุดแผนการอันชั่วร้าย คุณสามารถกระทืบดีเซปติคอนด้วยการชนด้วยรถต่อด้วยคอมโบฟาดรถพ่วงใส่ แถมยังต้องไล่จับแมกกาตอนที่อยู่บนหลังลองโฮ ซึ่งเป็นรถดัมที่เร็วยิ่งกว่ารถสปอร์ตโคตรๆวันนี้เราจะมารีวิว Transformers Studio Series Devastation Optimus Prime เริ่มต้นที่ร่างหุ่นอีกเช่นเคย โดยตัวเกม Devastation ไม่เพียงแค่เอาดีไซน์ G1 มาอย่างเดียว แต่ยังมีการทำโทนสีให้เป็นแบบ Cel Shade ซึ่งเป็นเทคนิคแรงเงาที่สามารถทำให้งานภาพดูมีมิติมากขึ้น หรือทำโมเดล 3D ให้ดูเหมือน 2D ถ้าเห็นภาพง่ายสุดก็ลายเส้นของเกม Borderlands นะครับ เมื่อได้ถูกทำออกมาเป็นของเล่น จุดเด่นนี้ก็มีให้เห็นแค่กระจกรถตรงหน้าอก นอกนั้นก็ไม่ทำสีแบบ cel shade เลย ซึ่งร่างหุ่นก็เป็น Optimus สไตล์ G1 แต่ใส่กลิ่นอายความเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น 2D ที่เป็นตัวของตัวเองจริง ๆ ส่วนหัวก็ได้แบบมาจากตัวเกม เฮ้ยหมา แต่หน้ามันมีความนูนๆตรงส่วนที่เป็นหน้ากาก คือมันสวยแหละครับ แต่ถ้าเทียบกับใบหน้าหุ่นตัวอื่นๆ ผมว่ามันทำได้ดีกว่านี้ detail ตามตัวก็ทำให้เหมือนเกม Devastation อย่างลวดลายตรงแขน ขา ส่วนแขนผมไม่มีปัญหา แต่ขานี่สิ มันทำมาเล็กมาก บวกกับสีขาวที่ออกแนวอมเหลือง เหมือน liquid ที่ผมมักใช้ตอนเรียน หรือวาดรูปลงกระดาษเลยทำให้กลบ detail ตรงนี้ไป ถ้าผมไม่ซูมให้ท่านผู้ชมเห็น มันแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ ด้านหลังก็เอาล้อมาประกบ แบบ Optimus Rise of the Beast ช่วงขาได้เอาล้อหลังเก็บไว้ในขา แต่มันเก็บได้ไม่เนียนที่ไม่เพียงแค่ทำล้อปีออกมาอย่างเดียว อีกฝั่งหนึ่ง ผมเห็นใจทีมงานที่ต้องทำให้มันซ่อนล้อแบบในเกม แต่ทำไมไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันเลย แบบ Optimus ทรง G1 ตัวอื่น มันจะไม่ดูดีกว่านี้หรอครับ และยังสามารถทำให้ใส่ตัวถังแก๊สได้อีกด้วย คือบางอย่างมันก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เหมือนใกล้เคียงกับต้นฉบับ แถมทำในส่วนที่คนไม่ได้ติดปัญหาอะไร แทนที่จะทำให้ทั้งตัวเป็น cel shade แบบนี้ มันจะไม่ดีกว่าหรอครับ ของแถมก็มีให้ไม่มาก เริ่มต้นด้วยขวาน Energon ที่เอาเอฟเฟกต์ติดกับขวาน แถมไม่ใช่สีใส เป็นแค่painting จืดๆ พวก blast effect ระเบิดตูมตาม มันไม่ควรปั้นมาติดกับอาวุธแบบนี้ ท่อปล่องไฟทั้งสองข้างก็สามารถถอดออกมา ที่ใส่ในมือเขาไม่ได้ แต่พวกคอคาร์ดยังพอใส่ได้อยู่นะครับ และปิดท้ายด้วย Matrix แห่งความเป็นผู้นำที่เขาไม่เคยใช้ในเกมเลยสักครั้ง คุณได้ยินไม่ผิดครับ เขาไม่เคยใช้เลยจริงๆ และมันลงสีแบบ protoform โง่ๆทำไม มันมีร่องเล็กๆ ที่นำ Matrix ไปเสียบได้ แต่มันก็ดูแย่อยู่ดี คือตัวนี้มัน accurate ในแบบที่ผิดเพี้ยนไปมาก เมื่อพูดถึงการจัดท่าทางต่างๆ ของป่า of Devastation มันแปลกอะหัวหมุนยกขึ้นได้นิดเดียว ไหล่เป็นแบบเดียวกับทาน เมื่อยกขึ้นมันดูผิดรูปผิดร่าง biceps หมุน ศอกยก มือโยกข้าง เอวหมุนได้นิดเดียว เพราะติดกับล้อหลัง ขาอ้า ยกขึ้น ลง เข่ายก หมุน เท้าโยกข้าง ยกขึ้น ลง มันยืนเฉยๆ ดูทรงพลังเลยครับ หากทำท่านี้คือโคตรมีออร่าเลย แต่เมื่อเอาไปจัดท่าทางต่างๆ มันดูแย่อะ แม้แต่ท่ากอดอกก็ทำไม่ได้ ศอกมันเล็กไป เรื่องของขนาด ยังไงทุกคนต้องเอะใจอยู่แล้ว ทีมงานบอกว่าเขาทำมาเพื่อให้เล่นกับ 86 Devastator ซึ่งนี่คือหุ่นที่ขึ้นปกเกม กับชื่อที่สอดคล้องกัน แถม point หลักเลยคือ เพื่อขายในรูปแบบ A level ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่นี่คือการเอาตัวละคร Optimus B มาขายในขนาดที่ย่อมเยา และวางขายในห้างตลอด 1 ปี ถ้ามองในแง่การออกแบบ มันทำออกมาแตกต่างและสดใหม่ แต่นี่คือ Optimus ทรง G1 ที่ทีมงานทำมาตลอดไม่ขาดสาย ต่อให้มันทำมาแตกต่างและแปลกใหม่ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีเสมอไป นี่คือ Deluxe Class หนึ่งใน size class ที่อยู่คู่บุญกับลายนี้มาตั้งแต่สมัย Animated พวกเราอยู่ในยุคสมัยที่ Deluxe Class มันทำได้ล้ำมาก แล้วนี่ก็ไม่ใช่ช่วงปี 2016 ที่ย้อมโมน่าเกลียดเป็นว่าเล่น ปีที่แล้ว Optimus Transformer 1 ก็ขายใน list A level ยังทำมาได้อย่างกับ Deluxe Class ยุคเก่า พอมาปีนี้กลับมีแค่ B127 ที่ดีแค่ร่างหุ่น ส่วนร่างรถมีตีนโผล่ออกมา แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นรายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime แล้วก็ป่าออฟเวอร์ชันอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Armada Reactivate Animated Rise of the Beast The Last Knight สุดท้ายก็คือพวกเหล่าหุ่นที่อยู่ใน list A level นะครับ อย่าง B86 แล้วก็ B Transformer 1 ที่ผมรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้ว แล้วก็มาถึงช่วงการแปลงร่าง ขั้นตอนการแปลงร่างของป๋าออปติมัสมันออกมาแย่ ชิ้นส่วนตะแกรงหน้ารถเดิมทีอยู่ตรงลำตัวของป๋าก็เป็นชิ้นส่วนจริงๆ ไม่ใช่ชิ้นหลอก พวกออปติมัสของงานยุคปัจจุบันเมื่อมาถึงส่วนตะแกรงหน้ารถมักใช้ชิ้นหลอกกัน อย่าง Reactivate Earthrise หรือแม้แต่ Studio Series 86 ชิ้นที่ต้องประกบด้านหลังตรงนี้ คือจุดที่ทำลายความสนุกของ Optimus Devastation เลยครับ ผมเห็นคนทำหักมาแล้ว แล้วมันก็เสียบยากมาก ร่างรถของ Optimus ก็คือรถบรรทุกสไตล์ G1 ที่ทำออกมาดีมากๆเลยแหละซะที่ไหนล่ะ มันมีรูปร่างที่ลีบยาว ถ้ามองจากมุมนี้ไม่มีอะไร แต่ถ้าเป็นมุมนี้ ใช่ มันมีปัญหาจริงๆละ จะให้เริ่มยังไงดีล่ะ เริ่มจากหน้ารถก่อนเลยที่มีรูกลวงตรงตะแกรงหน้า คุณไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลย ในภาพสต็อกก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ผมมีปัญหาตรงที่นี่คือส่วนสำคัญที่พวกเราเห็นมากสุด มันไม่ควรมาพลาดกับเรื่องแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้น แขนที่นำมาประกบสีพลาสติกก็ต่างกับเนื้อพลาสติกอย่างเห็นได้ชัด เมื่อหันมาดูด้านข้าง หนักยิ่งกว่าเดิม องค์ประกอบต่างๆ หายไปไหนหมดอะลายตัดสีขาวที่ครอบกระจกข้างคนขับ ไม่มีเลย ไม่ใช่ว่าออ t ติมัสทุกตัวจะมีครบนะครับ แต่มันไม่ควรโล่งแบบนี้ มันมักง่ายเกินไป แม้แต่ออ t ติมัสที่ขายในลายเด็ก ยังมีที่ครอบล้อหน้า แล้วทำไมพี่ถึงไม่มี แถมในเกม พี่แกก็มีพวกนี้ครบ เหมือนที่ผมพูดมา นี่ยังไม่รวมถึงโลโก้ Autobot ตรงนี้มีความนูนแปลกๆ ในทางที่ไม่ดี ซึ่งกว่าผมจะมาสังเกตเห็น ก็ตอนที่ผมกำลังเขียนสคริปต์นี้อยู่นั่นเองครับ ด้านหลัง เราคงไม่ต้องพูดถึงมันนะ แถมไม่มีถังแก๊สติดด้านข้าง และเป็นจุดกลวงๆ ชิ้นปลายตรงนี้ยังมีการปั้นคล้ายๆ ไฟท้ายรถ แต่ก็ไม่ได้ลงสีมา มันจืดมาก painting คือแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ อย่างคิ้วถึงร่างหุ่นมันจะลงสีมาน้อย แต่ร่างรถมันก็ยังเกินร้อยนำขวานไปเสียบกับรูตรงนี้เป็นที่เก็บอาวุธ ชิ้นส่วนรูตรงนี้ยังสามารถนำรถพ่วงของป๋าออฟเวอร์ชันอื่นๆ มาแปะได้ อย่าง Earthrise Dark of the Moon หรือ Studio Series 86 ล้อติดหมุดทำให้เล่นบนพื้นได้ดี ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า wave หลังๆ ล้อติดหมุดเริ่มนำกลับมาใช้มากขึ้น 2 ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวไปก็ออกมาปีนี้ ล้อติดหมุดเหมือนกัน แล้วก็เปรียบเทียบขนาดอีกเช่นเคยครับ Wolverine Ahsoka Watson Optimus แล้วก็ป๋าออฟภาคอื่นๆนะครับ อย่าง Armada Reactivate Animated ลายขายเด็ก และก็ The Last Knight นี่คงเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมบ่นเยอะสุด ถ้านับพวก short ด้วย อย่างน้อยตัวบางตัว ผมยังพอหาสาเหตุที่ทำไมคุณควรมีติดบ้านเอาไว้ และผมก็ไม่เอาไปเปรียบเทียบกับ 86 Optimus เพราะราคามันห่างชั้นกันเกินไป เนื้อหาในคลิปผมจะพยายามเอาหุ่นในขนาด deluxe ที่ออกมาช่วงนี้เทียบกับเขา เพื่อให้เห็นว่า size class นี้มันสามารถไปได้สุดถึงขนาดไหน แต่ Optimus ตัวนี้มันก็ยังแย่ในทุกๆด้าน และที่ผมเจ็บใจมากสุดคือ มันได้วางขายในบ้านเรายาวจบไปจนถึงปีหน้า Studio Series A Level ได้มาแก้ปัญหาอย่างของไม่ยอมเข้าห้างบ้านเรา ที่เราเห็นในยุคปัจจุบัน พวกหุ่น Transformer งานแท้ไม่ได้ลงห้างเหมือนเมื่อก่อน หลังจากตัวแทนจำหน่ายคนเก่าได้ปรับราคาไปเท่าตัวในช่วงปี 2022 ทำให้คนแทบไม่อยากซื้อในห้าง แถมตัวแทนจำหน่ายคนใหม่ก็ตั้งราคาโหดเอาเรื่องสำหรับของเล่นที่เหมาะสำหรับ 8 ขวบขึ้นไป และมีทีท่าว่าจะไม่เอาของอย่างอื่นเข้ามา นอกจาก TF1 กับ Studio Series A Level ถึง Studio Series wave ใหม่ที่ลงห้าง ราคาก็ยังทำคุณใจหาย แต่ดีกว่าไม่มีอะไรเข้าเลย เท่าที่ผมลองเดินเล่นในห้างมาหลายสาขา จะเจอกับ Optimus Devastation เยอะมากสุด B127 มีน้อยมาก แจ๊สผมก็เจอ แต่หัวมันหลุดคากอง ส่วนคิ้วกับ Bone Crusher ถ้าไม่เข้าห้างใหญ่คือไม่มีเลย ถึงมันจะไม่มีคนซื้อเลยก็ตาม เพราะราคา นี่เรายังไม่นับเรื่องการมาถึงของบ็อกกี้อีกนะ แต่ส่วนนั้นไว้ค่อยพูดเดือนหน้า มั้ง ผมคงแนะนำสำหรับใครที่เป็น main Optimus แบบบ้าเก็บทุกเวอร์ชันจริงๆ นี่ก็อาจตอบโจทย์คุณเหมือนกัน นี่เป็นข้อเสียข้อเสียของ Studio Series Devastation Optimus Prime โดยผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็นโฆษณา YouTube หรือ Spotify เต็ม 10 คงเป็นทั้งหมดของ
พกเพลงโปรดไปฟังด้วยพรีเมียม
Transformers Studio Series Deluxe Class Devastation Optimus Prime ขอขอบคุณคุณ Hiwkaow ผู้ซึ่งได้ส่งหุ่นตัวนี้มาให้ผมรีวิว ก่อนอื่น หากพวกคุณเป็น membership และได้ดูมาถึงจุดนี้ ผมรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าจะมี Early Access ให้ตลอดจนจบเดือนเลยครับ คุณคิดว่านี่คือป่าออฟแย่ที่สุดหรือไม่ หรือมองว่ายังมีตัวที่ต่ำเตี้ยกว่านี้ ลองเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ และขอขอบคุณเหล่า supporter ท่านผู้ชม ผู้ซึ่งได้สมัครเป็นสมาชิกในช่องผม ลัทธิ Luzitron ถ้าใครสนใจจะมาเข้าร่วม สตาร์ทอัพแค่ 20 บาท สามารถรับชมคลิป Early Access ของผม ก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ แถมผมก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งอย่างเพจ Facebook ที่จะคอยอัปเดตข่าวสารต่างๆ โดยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้เมนต์นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แชร์ sub ขอเพียงแค่คุณดูคลิปผมมาจนถึงตอนนี้ และกดติดตาม ผมก็ซาบซึ้งเป็นอย่างมากแล้วครับ หากใครอยากชมผลงานอื่นๆในช่องผม เชิญคลิกที่ end screen ตรงนี้ได้เลยครับ